สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของ Windows สิบเอ็ด นะครับ พอดีผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขคนที่ลืมรหัสผ่าน Windows สิบเอ็ด พอดีวันนี้มีเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม Modify ใน Facebook นะครับเขาโพสต์ถามเกี่ยวกับว่าเขาลบ User ของ Windows ไป แล้วไม่สามารถที่จะเข้า Windows ได้ แต่ว่า Windows ก็ยังถามรหัสผ่านของ User เดิมอยู่ที่เขาลบออกไป เขาก็เลยไปดูคลิปที่ผมทำว่าวิธีการแก้ไขการลืมรหัสผ่านเนี่ยซึ่งจริงมันไม่มี User มันก็เลยเข้า Windows ไม่ได้ ผมก็แนะนำไปว่าจำเป็นต้อง add user เข้าไปใหม่ แล้วก็กำหนดสิทธิ์ user ใหม่ให้เป็นแอดมินถึงจะสามารถที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ ก็คือประมาณแบบนี้ ผมดูแล้วว่าคำถามเขาค่อนข้างที่น่าสนใจ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน เพราะเหมือนผมเห็นคนที่มีปัญหาคล้ายๆแบบนี้คือพิมพ์ net user แล้วไม่มี user ที่เราพิมพ์ลงไป อาจจะเป็นเพราะ user คุณมีปัญหา user คุณ error โดยคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยอาจจะไม่มี user นั้นแล้ว มันเลยเข้าเครื่องไม่ได้ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะฮะ ผมจะเริ่มตั้งแต่การสร้างสถานการณ์ในการลบ user ออกนะฮะจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะ ก็คือผมจะไปที่ Computer Management นะฮะ local user user นะครับ ผมจะลบ user นี้ออกนะครับ ก่อนที่ผมจะลบนะครับ เดี๋ยวผมจะกำหนดรหัสผ่านก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันนะครับ อันนี้คือผมกำหนดรหัสผ่านก่อนลบนะฮะ ผมจะทดสอบดูว่าถ้าสมมติมีรหัสผ่านเนี่ย มันจะถามรหัสผ่านตอนเข้าหรือเปล่า ผมก็เริ่มทำการลบ user นะฮะ user นี้คือ user ที่ผมเข้าอยู่ใช้งานอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งใน Windows เนี่ยมันสามารถลบ user ของตัวเองได้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงลบ user ของตัวเองได้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ผมกดลบ user แล้วนะครับ อันนี้ user นี้หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ user นี้หายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง restart เครื่องนะครับ หลังจาก restart ขึ้นมานะครับ คุณจะเห็น user ที่ผมลบไปแล้วนะครับ แต่ว่า Windows เนี่ยมันไม่มี user ที่จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ มันก็เลยแสดง user เก่าที่เราลบไปแล้ว ซึ่งถึงผมใส่ password ที่ผมเซตไปเมื่อกี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ อันนี้คือรหัสที่ผมตั้งเมื่อกี้นะฮะ ผมลองเข้าดู มันจะขึ้นว่า password ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มี user นี้อยู่นะครับ มันเลยขึ้นว่า password ไม่ถูกต้อง จริงๆอ่ะ password มันถูกแหละ แต่ว่า user เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าในโปรไฟล์ของ user ในระบบมันยังค้างอยู่ในค่าของพวก registry นะครับ คือมันมี user ค้างอยู่ แต่ว่าระบบจริงๆเนี่ยมันไม่มี user นี้แล้วนะฮะ ทีนี้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าถ้าขึ้นอย่างเงี้ยจะต้องทำแบบไหนนะฮะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าขึ้นอย่างนี้แล้วสรุปต้องทำแบบไหนนะครับ ก็คืออย่างที่บอกครับต้อง add user ขึ้นไปใหม่นะฮะ โดยการนะครับ restart ตรงนี้ครับ ให้กด shift ค้างไว้นะครับ ตอนนี้ให้กด shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะฮะ แล้วกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ที่ด้านขวาล่างนะฮะ จากนั้นให้กด restart ครับ ตอนนี้ยังกด shift ค้างไว้อยู่นะฮะ ตอนนี้ปล่อย shift ได้แล้วนะครับ จะทำคล้ายๆกับตอนลืมรหัสผ่านนะครับ แต่ว่าจะมีการเพิ่ม user ขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ให้ไปที่ Troubleshoot ครับ แล้วก็ Advanced Option Command Prompt นะฮะ C colon ครับ พิมพ์ dir ครับ ก็คือเข้าไปตำแหน่งของ Windows ของคุณนั่นเองนะครับ ก็คือ Windows คุณอยู่ได้ไหน คุณให้คุณเข้าไปที่ไดนั้น ถ้าไม่รู้ว่า Windows คุณอยู่ไดไหนนะครับ ก็ให้สำรวจที่ไดอื่นๆนะครับ อาจจะพิมพ์ D colon นะฮะ แล้วก็กด dir ดูอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปอื่นๆนะครับ คือพิมพ์หาดูว่า Windows คุณอยู่ไดไหนนะครับ ปกติแล้วจะอยู่ได C นั่นแหละครับ ถ้าอยู่ได C ก็คือต้องเข้าไปในได C ก่อนนะครับ ก็คืออยู่ไดไหนก็เข้าไปในไดนั้นก่อน โดยการพิมพ์ไดนั้นๆ แล้วก็พิมพ์ colon ในลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมอยู่ที่ได C ใช่ไหมผมก็พิมพ์ C colon แล้วให้ cursor ตรงนี้ตรง command prompt ตรงนี้มันเป็นได C ไดที่อยู่ของ Windows ของคุณนั่นเองนะฮะ ให้พิมพ์ cd เว้นวรรค Windows slash system สามสิบสอง เมื่อคุณมาอยู่ตำแหน่งของ path ของ system สามสิบสอง แล้วนะครับ ให้คุณพิมพ์ move utilman exe แล้วก็เว้นวรรค utilman exe old คือเราจะ backup ไฟล์ utilman ตัวนี้นะฮะ ให้กลายเป็นชื่อนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนชื่อตัวนี้ให้กลายเป็นชื่อนี้ ซึ่งชื่อนี้จะหายไปนะครับ ก็เหมือนกับ backup เก็บไปก่อนนะฮะ ก็คือเราจะเก็บไฟล์ตัวนี้นะฮะ และให้กด enter ถ้าคุณพิมพ์คำสั่งถูกต้องจะขึ้นแบบนี้นะครับ คือ หนึ่ง ไฟล์ทำการ move เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นเราจะสร้าง utilman ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนชื่อนี้ให้กลายเป็นชื่อนี้ไปแล้วนะ ก็คือมันจะไม่มีไฟล์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เราจะสร้างไฟล์นี้ขึ้นมาใหม่ โดยให้ไฟล์ตรงนี้เหมือนกับ cmd คือ command prompt นั่นเองนะครับ โดยใช้คำสั่ง copy นะครับ cmd dot exe แล้วก็ utilman dot exe นะฮะ ก็คือเป็นคำสั่งแบบนี้เลยครับ คือ copy ตัวนี้ก็คือสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เหมือนกับตัวนี้นะฮะ ให้กด enter ถ้าคุณพิมพ์ถูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วครับสองคำสั่ง ก็คือคำสั่งแรกก็คือเปลี่ยนชื่อนี้ให้กลายเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ ไฟล์ตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่ โดยให้ไฟล์ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้นะฮะ เท่านั้นเองนะฮะ จากนั้นให้สั่ง reboot ครับ W P E นะครับ U T I L แล้วก็เป็นวรรคนะครับ แล้วก็ reboot นะครับ B O O T นะฮะ คือขั้นตอนการทำเนี่ยจะเหมือนกับการลืมรหัสผ่านของ Windows สิบเอ็ด เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะต้องมาใช้คำสั่งเป็นการเพิ่ม user ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะฮะ หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมาหน้าต่างเดิมนะครับ หน้าต่างที่เราเข้าไม่ได้ แล้วก็ user ตัวนี้ไม่มีแล้วนะฮะ เราจะเข้าไปเพิ่ม user ในส่วนของ command prompt นะครับ ให้คุณกดที่ตรงนี้ครับ ที่เป็นรูป Accessibility นะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ utilman นั่นเองนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็น cmd หรอก แต่ตอนนี้มันเป็น cmd แล้ว เพราะว่าผมเปลี่ยนไฟล์ สังเกตตรงนี้ครับ ไฟล์ที่เราเปลี่ยนเป็น utilman dot exe นะฮะ ทีนี้นะครับ ให้เราเราใช้คำสั่งนะครับ net user นะครับ Net นะครับ เป็นวรรค user เราจะดูคำสั่งนะครับ ตอนนี้ user ของเราเนี่ยจริงไม่มี user ไหนเลยนะที่เป็น user เข้าเครื่องได้นะครับ จะเป็น user ที่เป็น access ที่เป็น admin ตัวเดียวนะแต่ว่า user ตัวนี้มันมันล็อกอินไม่ได้ครับ ก็คือจะไม่มี user ในเครื่องของเราเลยเนี่ย มันจะไม่มี user ไหนเลย เราจะทำการเพิ่ม user ขึ้นไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง net user แล้วก็ user ใหม่ ชื่อ user ใหม่ที่คุณต้องการ สมมุติว่าผมจะเอาเป็นชื่อ แนะนำจะใช้ชื่อเดิมนะครับ เพราะว่าชื่อเดิมเดี๋ยวมันจะตีกันนะฮะ แนะนำให้เปลี่ยนชื่อใหม่ ผมเอาเป็นชื่อเจี๊ยบแล้วกันครับ J E A B นะฮะ ผมอันนี้คือเป็น user คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรคนะครับ slash add อันนี้คือการ add user ใหม่เข้าไปนะครับ net user แล้วก็ชื่อ user ที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ slash add นะครับ จากนั้นกด enter ไปนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า command complete success ประมาณแบบนี้ คือคุณเพิ่ม user ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เช็คดูก็ได้ครับ ตอนนี้เราพิมพ์ net user ใหม่นะฮะ net เว้นวรรค user นะฮะ ลองเช็คดู สังเกตนะครับ user ที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่จะมีตรงนี้นะครับ แต่สิทธิ์ของ user ตัวนี้ยังไม่ใช่แอดมินครับ จะเป็น user ธรรมดาเลยนะครับ เราสามารถจะเข้าได้ก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิทธิ์แอดมิน เราต้องเพิ่มสิทธิ์ไปก่อนให้เป็นสิทธิ์ของเป็นแอดมินนะฮะ ให้คุณใช้คำสั่งนี้นะครับ net local นะครับ L O C A L G R O U P local group นะครับ แล้วก็ A D M I N นะฮะ I S T R A T O R S นะฮะ administrator นะฮะ สังเกตพิมพ์ให้ถูกนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วพิมพ์ชื่อ user นะฮะที่คุณเพิ่มขึ้นไปนะครับ user นี้นะฮะ user ที่คุณสร้างขึ้นไปเมื่อกี้ของผมชื่อเจี๊ยบ ผมก็พิมพ์เจี๊ยบนะครับ user นี้ต้องเป็นเหมือน user ที่คุณตอน add เข้าไปนะฮะ พิมพ์ชื่อ user ที่คุณเพิ่ง add เข้าไปเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ slash เหมือนกันครับ พิมพ์ add เหมือนกันนะฮะ ก็คือคำสั่งแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ net local group administrator นะครับ แล้วก็พิมพ์ user ที่คุณ add เข้าไปนะครับ พิมพ์เป็นวรรค slash add นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับ กด enter ถ้าคุณพิมพ์ถูกนะครับ เหมือนเดิมครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ command complete success นะฮะ ถ้าคุณพิมพ์ถูกจะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ ถ้ามี error เนี่ย มาสำรวจดูว่าคุณพิมพ์ตรงไหนผิดหรือเปล่านะฮะ คือคุณสร้าง user ใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะ จากนั้นให้คุณ restart ครับ หลังจากคุณ restart นะฮะ Windows มันจะเหมือนกับว่า create user ใหม่ให้คุณขึ้นมาเลยนะครับ เป็น user ใหม่ จะคล้ายๆกับการสร้าง user ตอนที่คุณลง Windows ใหม่ แต่อันนี้ไฟล์ของคุณจะไม่หายครับ จะเป็นการแค่เพิ่ม user ใหม่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ไฟล์เก่าๆของคุณจะไม่หายนะครับ ถ้าจะหายก็หายตั้งแต่ตอนคุณลบ user นั้นไปแล้วนะฮะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแค่การเพิ่ม user ใหม่ขึ้นไปเฉยๆนะ ข้อมูลจะไม่หายนะครับ จะไม่เกี่ยวข้อมูลเลยนะฮะ อันนี้ก็กด next ไปครับ เครื่องจะเปิดขึ้นมาใหม่โดยที่เหมือนกับการลง Windows ใหม่นะครับ ไอคอนบนเดสก์ท็อปที่เราเคยอาจจะเคยมีอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าจอใหม่ของ User ใหม่นะครับ แต่ไฟล์เก่าๆที่อยู่ใน พี ซี ของคุณจะไม่หายเลยนะฮะ ก็คือมันจะไม่เกี่ยวกับการลบข้อมูลเลย อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ จะไม่เกี่ยวกับการลบข้อมูล อันนี้เพียงแต่ว่าเราเพิ่ม User ใหม่เข้าไป เพราะว่าเราเข้า User เก่าไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ This พี ซี เดี๋ยวผมจะเพิ่ม This พี ซี ที่หน้า Desktop ก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้ให้คุณมาดูในส่วนของ This พี ซี นะฮะ ให้คุณเข้าไปที่ This พี ซี ได้ C ให้คุณเข้าไปตำแหน่งของโฟลเดอร์ของ User ในเนี้ยคุณจะเห็นโฟลเดอร์ User เก่าของคุณนะฮะ อันนี้คือ User ใหม่ที่เราสร้างเมื่อกี้สังเกตนะฮะ จะเป็นอันนี้ อันนี้คือ User เก่านะฮะ ก็คือเป็นโฟลเดอร์ของ User เก่า ให้คุณลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้มันจะถามหาสิทธิ์นิดนึงนะครับ ให้คุณกด continue ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้สิทธิ์แอดมินจะเข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราให้สิทธิ์ user ใหม่เป็นแอดมินแล้วนะครับ ให้สิทธิ์ user ที่ชื่อ เจี๊ยบ ของผมเนี่ยเป็นแอดมินแล้ว เราถึงจะเข้าตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอื่น เมื่อกี้ desktop นะฮะ ผมลองดู desktop ของผมสร้างไฟล์ text มาไฟล์หนึ่งไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปดูเห็นไหมครับ ไฟล์เก่าๆยังอยู่นะครับของ user เก่า ถ้าสมมติว่าคุณมีไอคอนบน desktop เนี่ย และอยากจะให้มาอยู่บน desktop ใหม่เนี่ย คุณสามารถจะก๊อปตรงนี้ได้นะครับ ก๊อปทั้งหมดเลย สมมติว่ามีมันมีเยอะมากมายกว่านี้นะฮะ คุณก๊อปไปเลยนะฮะ แล้วคุณไปวาง user ใหม่ของคุณก็ได้นะครับ ไปวางไว้ที่ desktop เหมือนกันนะครับ หน้า desktop ของคุณเนี่ยมันก็จะเหมือนกัน อันนี้คือในกรณีคนที่ขี้เกียจมานั่ง create เอ่อ shortcut ใหม่นะ เพราะว่า new desktop เนี่ยมันจะไม่มี shortcut เก่าๆนะฮะ อันนี้คือรูปแบบของไอคอนบนหน้า desktop หรือเราจะไปหางานเก่าๆที่เราเคยเซฟไปใน user เก่าของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่อยู่ใน Document อยู่ใน My Picture Picture อันนี้ผมลอง test ดูนะครับ ผมเก็บไฟล์ก่อนที่จะลบ user นะครับ การลบ user เนี่ยมันมีหลายวิธี ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเลือกวิธีที่ไม่เหมือนกัน บางคนเวลาลบ user แล้วไฟล์พวกนี้อาจจะหายไป ข้อมูลคุณอาจจะหายไปตั้งแต่ตอนคุณลบ user แล้วก็ได้นะฮะ ให้คุณมาดูตรงนี้ว่าไฟล์งานเก่าๆของคุณยังอยู่ใน user เก่าหรือเปล่านะฮะ ถ้าสมมติว่ามีอยู่เนี่ยคุณก็อาจจะย้ายมาอยู่ที่ user ใหม่ก็ได้คำถามมีคำถามหนึ่งว่าเราจะกลับไปใช้งาน user เก่าได้ไหมนะครับ ก็ต้องตอบไปเลยว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะ เพราะว่า user นี้มันจะเหมือนเป็นบั๊กไปแล้ว ต่อให้คุณสร้าง user ใหม่ที่ชื่อเหมือนกับ user นี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถจะใช้โปรไฟล์ของ user นี้ได้อีก ก็คือจะใช้ไฟล์พวกนี้ของ user เดิมไม่ได้นะครับ เต็มที่คุณอยากได้อะไรในเกี่ยว user นี้นะครับ ให้คุณโยนจาก user นี้ไปไว้อีก user หนึ่งนะครับ คือ user ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็คือวางไว้ที่เดียวกันเลยก็ได้ครับ ก็คือสมมติว่า desktop ใช่ไหม user เก่านะครับ ก็คือเข้าไป user user เก่า ก็ก๊อปทั้งหมดใน desktop ตัวนี้ของ user เก่าเนี่ยไปไว้ใน desktop ของ user ใหม่ อะไรประมาณแบบนี้นะครับ ก็คือโยนงานข้ามไปข้ามกันมาเลยนะฮะ พอทำเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ คุณอยากจะลบ user เก่าทิ้งเลยก็ได้นะครับ ลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งเลยก็ได้นะครับ คุณเข้าไม่ได้แล้วนี่ คุณก็ลบ user นี้ทิ้งไปเลยนะครับ อาจจะเนี้ยกดลบไปเลยนะครับ เวลากดลบเนี่ยมันจะถามหาสิทธิ์นะครับ ก็คุณกด continue นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะทำการลบ user เก่าคุณ อันนี้ผมไม่มีอะไรสำคัญนะครับ ผมก็ลบไปเลยโดยที่ผมไม่ต้องเป็นอัพนะฮะสังเกตนะครับโฟลเดอร์ของ user เก่าจะหายไปแล้ว แต่ว่าถ้าคุณถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ว่าคุณยังมีไฟล์อะไรอยู่ก็ไปลองเก็บ user ของคุณไว้นะฮะ อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับคุณที่ไม่สามารถจะเข้า user เก่าได้นะครับ โดยการสร้าง user ใหม่ขึ้นมา เพราะ user เก่าอาจจะ error ค้าง หรืออาจจะโดนลบ user ออกไปแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ติดปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันที่ล่างคลิป ถ้าผมว่างหรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบ ก็จะแก้ปัญหาให้คุณได้ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ